สวัสดีครับ นี่เป็นบ้านจัดสรรนะครับ
ว่า
สรรอะไรครับ
คนทาง การเดินทางมากครับ ครับ
สรรหาเลยครับผมไม่ใช่แล้ว
ว่า
อันนี้เราติดไฟแดงนะครับ ไฟแดงหยุดตลอดทางนะครับ
ผมติดไฟม่วงอยู่
ไฟม่วงนี่ก็
ครับจริง
น้ำ องุ่นนะครับ
ครับ เข้าเรียนถึงตรงไหน อ๋อไม่หรอก ครับขอบคุณครับ
แต่ถ้าเป็นไฟเขียวครับผ่านตลอดทางนะครับ แต่ไฟม่วงนะครับ เป็นน้ำองุ่นชาเขียวนะครับ
รีบเลย
ต่อไปเป็นเขียวตลอดทางนะครับ เขียวไม่มีหยุดนะครับ แดงคือน้ำแดงนะครับเขียวคือน้ำ ไฟเขียวคือน้ำเขียวนะครับ น้ำแดงนี่เป็นของชอบกุมารทองเลยนะครับโอ้ พบกันใหม่ อันนี้ครับบ้านหัว ช้างครับหัวช้างปูนครับผม ปูนนะครับเป็นช้างนะครับ
เรากำลังมุ่ง ที่แอฟริกาเหนือนะครับ เรากำลังขับรถเข้าสู่ อเมริกาเหนือ ที่ลาสเวกัสครับ เอา
อันนี้ต่อไปนี้ก็จะเป็นไปทาง
ย้ายแล้ว
เทือกเขาอเมซอนนะครับ
นี่มีช้างด้วยครับ
อันนี้ครับคือปูนนะครับ ปูนแปลงร่างเป็นช้างเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ
ช้างด้วย ช้างแล้วก็ นั่งโต แล้วมันจะ
ใช่ ต่อไปเรานี่ก็จะไป ที่
สุสาน
สหรัฐอเมริกานะครับ
ได้แล้ว
เกลไม่ใช่แล้ว ต่อไปเราจะไปที่ ลาสเวกัสนะครับ
ลูก เรา
พบกันใหม่ EP ต่อไป